สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจ อุปกรณ์ต่อไก่นะครับ ดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นคืนชนนะครับ คืนตีคืนชนนะครับ ของลูกค้าสั่งมานะครับ ตัวนี้เป็นผีเสื้อนะครับ15หลักนะครับ คืนตีตัวนี้บ่วงใหญ่นะครับบ่วงประมาณ 6.5 ถึง 7 นิ้วนะครับ เอ็นเบอร์120นะครับ ต่อตัวนี้เป็น PE นะครับ ตีเกลียว2เส้นแต้มกาวให้ด้วยนะครับ ทองเหลืองนะครับทองเหลืองตัวนี้เป็นเบอร์15นะครับ ขนาด 1.8 นะครับแข็งนะครับใหญ่กว่าเบอร์16นะครับ ตัวนี้จะใช้เบอร์16นะครับ หลักเดียวนะครับ เอ็นเบอร์เล็กนะครับ เอ็นเบอร์8090เราใช้เบอร์16อยู่นะครับ ตัวนี้จะใช้เบอร์15นะครับคืนชนของเรานะครับ นี่ครับรายละเอียดงานครับสีน้ำตาลใบไม้แห้งนะครับ สวยๆนะครับติดกาวหัวกลางท้ายนะครับ โยงหลักเป็นกระดูกงูนะครับ กับสายมูลี่มี2อย่างนะครับ เหล็กตัวนี้เป็น 2.6 นะครับแข็งนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุบเหลืองนะครับ ตอดไก่เชือกไก่นะครับลูกหมุนใหญ่นะครับเชือกไก่นะครับดูนะครับ ไม่เล็กนะครับ ครับคืนแขวนนะครับ หลักเดียวตัวนี้เป็นหลักเดียวนะครับหลักเดียวทางนะครับบ่วง4นิ้วถึง 4.5 นะครับ ลูกค้าสั่งมาเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นทองเหลืองเบอร์16นะครับต่อเป็น PE เหมือนกันหมดเลยนะครับตีเกลียว2เส้นนะครับตัวนี้เป็นผีเสื้อนะครับลูกค้าสั่ง21หลัก21หลักนะครับ ตัวนี้นะครับบ่วง6นิ้วนะครับตัวนี้นะครับจะเล็กกว่าตัวนี้ตัวนี้7นิ้วตัวนี้6นิ้วนะครับตัวนี้5นิ้วนะครับ ผีเสื้อ15หลักตัวนี้นะครับ นกบอกนะครับ ตัวนี้เป็นคืนหลักเดียวนะครับลูกค้าดักทางนะครับบ่วง 4.5 นะครับไม่เกิน5นิ้ว นะครับตัวนี้เป็นระบบล็อกนะครับ ระบบล็อกดูก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะมีแบบล็อกตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับอยากได้ระบบล็อก1ชุดนะครับ แบบตัวนี้1ชุดแบบพับนะครับตัวล็อกแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าจะใส่ยากนิดนึง นะครับเพราะว่า แนะนำให้ไม่ต้องเอาเยอะนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวกันตรงนี้นะครับการเก็บ การใส่นะครับต้องใช้เวลาเหมาะสำหรับในการใส่ทิ้งไว้ นะครับดักทางทิ้งไว้ นะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำนะเผื่อท่านจะไปล้อมชนก็ได้ยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าจะใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าท่านอยากลองก็ลองได้ นะครับไม่มีปัญหาจะเอาแบบล็อกหรือไม่ล็อกแบบพับนะครับแบบพับจะใส่ง่ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคืนชนนะครับบ่วงตัวนี้เป็น 6.5 นิ้วนะครับหลัก9นิ้วนะครับ สวยๆนะครับ30หลัก นะครับ30 31หลักนี่บ่วงนะครับพร้อมคืนนะครับ รายละเอียดงานกันนะครับ โอเคนะครับ เหมือนกันหมดครับแต้มกาวให้ด้วยนะครับโยงสายนะครับ แต้มกลางหัวกลางท้ายตัวนี้ทองเหลืองเบอร์15นะครับ 1.8 ใหญ่แข็งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทาง2ชุดนะครับลูกค้า นะครับสั่งมาหลายหลายอย่างตัวนี้ก็เป็นเสียงนะครับเสียงนกหวักกับไก่ตัวเมียนะครับ พร้อมลำโพงพร้อมเมมเสียงอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ก็จะแถม เชือกให้นะครับหลายชุดนะครับลูกค้า ครับหลักไก่นะครับก็มีหลายแบบนะครับ มีลูกหมุนทุกตัวนะครับหมุนได้รอบทิศนะครับสวยๆนะครับเป็นไม้นะครับ สวยๆเลยนะครับยาวนะครับ10 นิ้วถึง11 นิ้ว10 นิ้วถึง10 นิ้วครึ่ง นะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าสนใจแบบไหนสอบถามดูก็ได้ครับนกหวักนกอีลุมนะครับคืนแขวนนกหวักตัวนี้นะครับ คืนแขวนก็จะเป็นแบบหมุนได้นะครับเปลี่ยนเอ็นได้นะครับห่วงตัวนี้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับไม่เป็นสนิมนะพี่นะครับ นกหวักก็ทำมาจากยางนะครับไม่ใช่โฟมนะครับ ทำมาจากยางนะครับลงสีให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่โฟมนะครับ นะครับแข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับดัดได้นะครับ นะครับ ไม่ใช่โฟมนะครับแข็งแรงนะครับเคาะได้นะครับทนแดดทนฝนนะครับ แต่ว่าไม่ทนไฟนะครับลูกค้าสนใจ นะครับสอบถามได้นะครับ ทนนะครับปากตัวนี้ก็จะเป็นไม้นะครับตัวนี้เป็นยางนะครับลงสีให้เรียบร้อยนะครับสวยๆนะครับไม่ใช่โฟมนะครับย้ำนะครับลูกค้าถามมานะครับ เป็นยางนะครับ อย่างดีนะครับ กระเป๋าไก่นะครับถุงเชลยนะครับเป็นผ้าลายพรางทหารแท้เลยนะครับ สนใจแบบไหนสอบถามดูก็ได้ครับนี่ครับเราจะเน้นผ้าเกรด AA นะครับ ระบายอากาศซ้ายขวาเลยนะครับด้านบนจะเป็นเหล็ก2ด้านซ้ายขวานะครับมีซิปด้านนี้นะครับใส่ไก่แล้วไก่จะไม่หย่อนนะครับจะอยู่ทรงนะครับเราใส่ขอบเหล็กไปนะครับ จะเน้นผ้า นะครับผ้าลายพรางทหารแล้วการเย็บนะครับ เย็บรายละเอียดของงานนะครับเราจะเก็บให้หมดเลยนะครับ สนใจแบบไหนสอบถามดูก็ได้ครับให้คำแนะนำได้ จะชอบแบบไหนนะครับ ดินอ่อนดินแข็งท่านสามารถสั่งได้นะครับ จะเอาบ่วงเล็กบ่วงใหญ่จะเอาคืนชนคืนทางหรือว่าจะต่อตัวผู้ตัวเมียนะครับให้คำปรึกษาได้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับให้คำแนะนำได้นะครับจะจับไก่ที่บ้านหรือว่ายังไงนะครับจะใช้ผีเสื้อหรือหลักเดียว นะครับ ชอบแบบไหนนะครับเสียงไก่นี่ครับตอดเสียงไก่ตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่เป็นเสียงไก่ตัวเมียนะครับตัวผู้ก็ได้นะกระแตกได้ครับถ้าเป่าเป็นนะครับ ครับตามภาพนะครับ ดินอ่อนดินแข็งท่านสามารถสั่งได้จะเอากี่หลักนะครับกี่บ่วงมือใหม่นะครับแนะนำให้ไม่ต้องเอาเยอะนะครับเอาน้อยๆก็ได้นะครับแต่เอาเป็นแยกชุดเล็กๆแบบนี้นะครับจะใส่ง่าย นะครับใส่ทีละ15 15ก็ได้นะครับ โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ COD นะครับ รับของค่อยจ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านเลยนะครับโทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ